สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยนำภาพหลวงปู่ทิมอตตสนโต วัดพระขาว อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ รุ่นนี้ภาพนี้มีจีวรด้วยนะครับ สร้างมาก็หลายปีแล้วผมได้มา จาก พี่ชายใจดีนะครับ พี่นพดล มอบให้มา แม่เป็นสิริมงคลมากๆครับ ได้ไปกราบ หลวงพ่อขาวพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ได้ไปทำบุญได้ขึ้นไปกราบ อธิษฐานขอพร สรีระ บารมี หลวงปู่ทิมวัดพระขาว เมตตาศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าเป็นสิริมงคลมากๆนะครับ ภาพนี้ใส่ถุงซิปอย่างดีนะครับ แล้วก็มีผ้ายัน แล้วก็มีผ้าจีวรซึ่งปั๊มยัน ไว้เป็นสิริมงคลด้วยนะครับ ผมก็ พกติดรถติดตัว ติดบ้าน ติดรถ นะครับ ได้มาหลายแผ่นเหมือนกันนะครับให้ญาติพี่น้องไว้เป็นสิริมงคลปกปักรักษา แน่นอนครับ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนที่หลวงปู่ทิมท่านเมตตาสั่งสอนไว้ด้วยว่าให้เป็นคนดี มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ อธิษฐานความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนั้นสำเร็จได้ไม่ยากแน่นอน ก็ ขอบารมีหลวงปู่ทิมอตตสนโตนะครับได้คุ้มครองทุกท่านให้โชคดีมีความสุข ผ่านไปอยุธยาอย่าลืมแวะไปที่ วัดพระขาวนะครับ ไปทำบุญไปไหว้พระเป็นสิริมงคล นะครับกราบขอพรหลวงปู่ทิมอตตสนโต นะครับท่านจะได้โชคดี มีเมตตาติดตัวเป็นสิริมงคล ก็ฝากไว้ครับวันนี้ขอบคุณและพบกับทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ